ดูอาจารย์
เราก็ก่อต่อนะครับเอฟ
อาจารย์คนอีกก่อน
ซี ก่อกั้นกลางนะครับทีนี้
ไปทางใดแล้วคิดหันหลังใส่อีกได้เพิ่น เอาใบอันหันหลังนี่ละ ที่มืดบ่ต้องบ่ต้องทำท่าซีเรียส
มั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้ว
เออ <laughs> มั่วอีหยัง ที่มืด บ่ บ่นี่เนาะ เดี๋ยว ที่มืดบ่ต้องทำท่าซีเรียส เอาจัดไปครับ เอาลองดู บีบ นี่ได้ก็ ให้ฮอดพันในเป็นหยัง แต่ละคลิปนี่ คือมันโพดคือมันเหลือแท้
ผ่านแล้วนะ ควันกุบอยู่ป่ะ
เอาจัดไปแล้วครับ หนังกำลังแสดงนะครับเข้ามาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวคั่นโฆษณาก่อนครับ โอ้ยมันสั่งได้ดังใจจริงๆว่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้จะมันสุดยอดอีหลีว่ะ
อ้าวหนุ่มๆไปไหนหมด หนุ่มๆไปไหนหมด โอ้โหโอ้โหพวกมึงนะ
ให้ตามบ่
ฮะ
ให้ตามบ่
บอกก็จะมาถ่ายคลิปนี่จ้ะเมื่อเช้าว่าจะมาซักผ้าแล้วพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้ตีสี่ก่อน ตีสี่เจอดำนะ เจอไหม มันมันดึกเกินกลัวผีเหมือนกันไฟนี่เขาเปิดไว้ใช่ไหมดำ
เปิดเปิดเปิด
นี่เขาเปิดไว้
เปิดเปิดไว้เปิดไว้ทั้งคืนแหละ
มืดนอนห้องไหนวะ มืดนอนห้องไหน
นี่ไง
พรุ่งนี้โอ้ค่อยจะมาปลุกแต่เช้าเด้อพรุ่งนี้ ซักผ้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ปั๊มน้ำ โอ้มีที่นั่งเล่นหลังบ้านอีกต่างหากเลย ต้น ต้น อันนี้เป็นเป็นดอกดอกไม้อะไรมีใครตอบคำถามได้ไหม
ไหน
เนี่ย
ป้าสามร้อยทำท่านอนนี่หกร้อยผมเนาะเอาทำ
เออก็ไม่รู้เลย
เนี่ย
นี้ก็เอา
ว่าจะถามคนอยู่
แต่ แต่เราว่ามีคนรู้ มืด
อะไรครับ
มีแต่ลุง
เนี่ยดอกอะไรมืด
ต้นกันเก่า
ต้นกันเกา
เห็นได้ยินลุงพันธุ์พูด
เหรอที่มาจากบ้านภาษานะ
ใช่
โอ้ต้นดอกไม้กันเกา เนี่ย อันนี้ก็เป็น ห้องน้ำใกล้จะเสร็จ
เอา
จะเสร็จจะเสร็จจะเสร็จ
พอละ
นี่ฝีมือลุงหว่างกำลังก่ออิฐ
เรียกมันสิบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
ครับผม
หมดนี้ก็คงจะเสร็จเนาะกั้นตรงนี้
ปูมันเละ เออถ้าช่างมือทำเร็ว
ท่าท่าต้องมีท่าเลยท่าช่างมืดทำเร็ว
อืม ท่านะ เออ <laughs> ต้องมีท่า มีท่าเลย
ท่าช่างมืดทำเร็ว อ่าอ่า
ท่าไหนเนาะ
โอเค อืมอืม ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ไหมคะ ถ่ายคลิปก็ไม่ได้สูบบุหรี่เว้ย
อืม
ไม่ดำเลยเนี่ย
หืม
เจ้าเฮ็ดยังไง
อ๋อคอยสูบซะก่อนคอย
ตีปูนเหรอ
จะขึ้นนู่น ข้างหลังนี่ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก้อน แปดก้อน
บ่ได้ลงวางแก้ไขบ่ได้
ได้ปะ
อืม มันขึ้นได้ตอนเจ้าไลฟ์สดแล้วเจ้าตั้งเวลาไป
เป็น บ่ เอ๊ะเขาไปตั้งตัวไหน ผู้อ่านอยู่
อือเป็นที่หกอัน
เป็นผู้อ่าน
อืม นั่นอย่างว่าไป โอ้ยพังเบิด เดี๋ยวเด้อลงคลิปกันเด้อเมื่อกี้ยังไม่ได้ลงคลิปอยู่
เขาก็ยังไม่ได้
ไม่ได้ตั้งอยู่
เนี่ย
ไม่ได้ตั้งหัวข้ออยู่ ลงว่าเสร็จแล้วได้ไปเปิดไหม
เอ๊ะ เขียนอะไรวะ
อืม
ครับเราก็ก่ออิฐไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างน้องตองเด้อนะครับ อย่าลืม ชมคลิปชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างน้องตอง เด้อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เออแล้วก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์นะครับมนโอมโฮมซับกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
อีกแล้ว
กาแฟ นะครับ เจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับเบต้ากูแคนนะครับ ชื่อองค์ปู่ปริจิตนาคราชนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ